ดีเช้าวันเสาร์นะคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่เขาเขียวในวันที่แบบ โอ้โห พระอาทิตย์ ดวงใหญ่มาก แล้วก็ กำลังฝ่า ดงต้นไม้ ต้นหญ้าที่สมบูรณ์มากเลยกำลังแบบ ออกดอก นะขณะที่เราเดินมาตอนต้นต้นทางนะ ก็จะเจอ ดอกไม้ สีชมพู ดอกหญ้า แล้วก็มี ดอกสีม่วง สวยมาก แล้วตอนนี้นะจะส่องให้ดูว่า ต้นไม้มันต้นใหญ่ แล้วก็กำลังมีดอกเลย ติดกางเกงดีจัง แล้วก็พระอาทิตย์วันนี้ดูสิ ร้อนแต่เช้า นี่คือ ธรรมชาติณเขาเขียว ซึ่งโค้ดของเราก็คือ ตีห้าไม่ถึงก็จวน เราก็ได้มา แตะ ที่เขาเขียว ของเรา เส้นทาง หลังจากที่เราแวะถ่ายรูปกับ เดอะซันมา พี่ม้าก็ได้ไปถึงยอดแล้ว นี่พี่ม้าอยู่นู่น
อ๋อตรงนี้มั้งที่เราคิดว่าเป็นอีกหนึ่งมอเนี่ยยอดดิ
อ่า
เนี่ยมสอง
อันนี้คือมสองของเรานะคะ หลังจากที่เราผ่านมหนึ่งมา วันนี้ก็มีหมามาด้วยกัน สามตัว ก็มีทั้ง ดำ จุซี่ แล้วก็ น้ำตาล เธออยู่ไหนแล้วเนี่ยน้ำตาล ทุกที่จะปิดท้ายนะ โน่นพระอาทิตย์ เบาได้เบานะจ๊ะ เบาได้เบา นี่กำลังจะขึ้นไปมสาม นะคะ เป็นทางขึ้น ถ้าเป็นทางนี้ก็จะไปทางที่เป็นทางชัน อันนี้เราจะกำลังจะขึ้นมสาม มสามก็จะเป็นมที่มี ต้นไม้โซฟา ที่เราเคยไปนั่งบ่อยๆ นะคะ นี่คือ ช่วง ที่เราจะไปถึงมสาม ที่เราตั้งกันเอง คือจะ ขึ้นถึง ยอดเก้าอี้แดงเนี่ย ถ้าตามรูทของเราก็ มีหกมด้วยกัน จนกระทั่งถึงมหก มหกก็คือ เก้าอี้แดง แต่ตอนนี้ เราผ่านมหนึ่ง เราผ่านมสองมหนึ่งก็เป็นม หินมสองก็จะเป็น มที่ เดินต่อมาอีก หนึ่งลูก แล้วก็ ขึ้น แล้วก็จะมาถึงจุดที่เป็นมสาม นี่อันนี้มสาม แสงพระอาทิตย์ มารับมสามเราก็เรียกอีกแบบ แบบอีกอย่างหนึ่งว่า มอต้นไม้โซฟา เพราะว่า มันมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่ง กิ่งของเขาก็จะ เหมือนโซฟา ซึ่งตอนนี้ กำลังหอบค่ะ หอบของอะไรไม่รู้มาเยอะแยะนู่น นู่นนู่นนู่น ต้นนี้ นี่ มันจะเป็นเหมือน กิ่งโค้งๆ โซฟา นี่ ต้นยงต้นหญ้า ขึ้นเต็มเลยนั่น พี่งูยืนพักอยู่ หอบทุกครั้งที่มา อันนี้คือมสาม นี่นะคะต้นไม้ โซฟาของเรา แล้วพระอาทิตย์ ดวงโตเชียว ต่อนะคะต่อจากมสาม เราก็จะไปมสี่มสี่ก็จะเป็นมต้นหญ้า นะแต่ตอนนี้ก่อนจะไปถึงมสี่เราก็ต้องใช้ชีวิตในช่วงขาลงก่อนนะ เพราะว่าช่วงขาลงเนี่ย มันจะเป็นหินที่แบบ ลอยหินร่วนๆดินร่วนๆอย่างเงี้ยมันก็จะ อันตรายนิดนึงนะเราก็มีไม้เทล มีรองเท้า นะแล้วก็ค่อยๆ กระดึบกระดึบ ลงไปตาม ร่องน้ำ แต่ว่า ต้องระมัดระวังเพราะว่าหินมัน ลอยขึ้นมา ป่านนี้พี่ม้าถึงแล้วมั้ง นะคะ พี่ม้าวันนี้โอเคเก่งมากเราก็มัวแต่แบบ เราก็มัวแต่แบบ ชื่นชมกับ ความสวยงามของพระอาทิตย์ไง โอ้ยถ่ายรูปกับพระอาทิตย์ อุ้มกอด ผลัก ก็แล้วก็สวยงาม หน่วยพี่งูกำลัง ค่อยๆระมัดระวังในการลง นะเราถ่ายรูปกับพระอาทิตย์จนแบบ ฉ่ำแล้วก็ปล่อยให้พี่ม้าเดินนำมาก่อน แล้วพี่ม้าก็ได้มาพัก ตรงข้างหน้านี้นะคะ เราก็ต้องค่อยๆหน่อยนะมีทั้งหินเล็กหินใหญ่ นี่อันนี้เราจะ เป็นทางที่เราลง สักประมาณ ร้อยเมตร ร้อยเมตรร้อยห้าสิบเมตรประมาณนี้ แล้วเราก็จะไปขึ้น อีกนิดนึงก็จะถึงมสี่ นะคะ แต่เดี๋ยวจะให้ดูทางลงไปจนกระทั่ง จนกระทั่งลง ถึง ก่อนที่จะ ไปขึ้นมอู้ นะต้องดูดูนะสไลด์ ก่อนจะขึ้นไปถึงม มสี่ไหม หินเห็นไหม หินลอยนะ พี่งูต้องระวังหน่อยนะคะ มัน มันลอยเยอะเลย เราได้ยินเสียงอีกา ร้องเดี๋ยวสักพักพอเราขึ้นไปถึงยอดเก้าอี้แดงนะมหกของเรา กาก็จะแบบมาบิน ชวบชวบ โชว์การแสดงให้เราดูนี่นี่พี่มา หลังจากที่เดินนำเรามาเป็นผู้นำตลอด
แม่ก็รีบ
เส้นทาง
ถ้าเดินพักเยอะๆเนี่ยพี่
อ่าโน่นพี่งูกำลัง
พี่ต้องรีบเดินมาพักเยอะ
ค่อยๆลงมานี่เราลงมาถึงทางที่จะขึ้นไปมสี่ นะคะ โน่นมสี่ของเรา นะคะ ตอนนี้ เรากำลังจะ เดินขึ้นมสี่นะคะ มันจะเป็น ทางขึ้น ชันเล็กๆไม่ถึงกับชันมาก โน่นมีสองตัวนั่น ดำจุดนำ ตามด้วยผู้นำ พี่ม้าพี่งู นะกำลังจะขึ้นละมสี่ เราจะพาดระดับชั้น ของการเรียน การเดินขึ้น เขาสักลูกหนึ่ง ก็ถือว่า เป็นการ ผ่าน ในแต่ละสเต็ป ดู กำลังแขนกำลังขา ใช้กล้ามเนื้อ ผ่านจุดวัดใจมาหลายๆจุดหลายๆระดับก็เหมือนกับเรา กำลัง ขึ้นเลื่อนชั้น มาขออนุญาต แสงพี่งง เหมือนเรากำลังจะเลื่อนชั้น นี่นะ มันก็ชันนะ ชัน แต่เป็นการชันระยะ สั้นๆ
โอ้ยเหนื่อย
ผู้นำเรา โอ้ยพักแล้ว โอ้ มสี่ หมายังหอบเลย แล้วก็หอบเป็นหมาเลย นี่ อันนี้คือมสี่ หลังจากเรา ขึ้นมานะ นี่คือมสี่ เป็นมอต้นหญ้า เนี่ยนะ มันจะเป็นมอต้นหญ้าแบบประมาณนี้ โอ้ ไปอีกหน่อย ตอนนี้เราผ่านม สี่กันมาแล้วนะครับ เราก็จะไปมห้า ผ่าน อีกระดับหนึ่ง ไปมห้า มห้าก็จะเป็นมผีเสื้อ ที่เรียกมผีเสื้อเพราะว่ามันมีจุดหนึ่ง ตอน มีอยู่ครั้งหนึ่งที่มาเนี่ย กอต้นไม้ต้นนี้ก็จะเป็น กอที่แบบ โอ้ผีเสื้อมาบินล้อมหน้าล้อมหลังต้นนี้เต็มไปหมดเลย นะ เราก็จะเรียก มอนี้ว่ามอ ผีเสื้อ เพราะว่าผีเสื้อเยอะ แล้วเราก็ตั้ง ว่าเป็นมอที่ห้ามอห้า แม่ดอกไม้สวยๆเต็มไปหมดเลยมห้าแล้ว เนี่ยแถวแถวต้นเนี้ย แถวแถวเนี้ย มันจะมี ผีเสื้อเยอะ แต่ ด้วยความที่เป็นธรรมชาติ มันก็จะเปลี่ยนไป เดี๋ยวมันมี เดี๋ยวมันก็ ไม่มี มอนี้ต้นหญ้าก็สูง พอๆกับมอสี่เลยอ่ะ เนี่ยมห้าเนี่ย ต้นหญ้าสูง เผลอๆสูงก็มสี่ค่ะ นะข้างหนึ่งก็เป็น หญ้าที่ดอกไม้สีม่วงสวยๆ อีกด้านหนึ่งก็เป็น ต้นหญ้า สูงๆ นี่ ก็คือ ที่ผ่านมาก็คือมห้า มห้าเป็นวิดีโอ มห้า
อุ้ยสะดุดขาตัวเอง
แล้วก็มาผ่านอุโมงค์ ต้นไม้
แถวนี้แหละเอที่เป็นพุ่มผีเสื้อ
อ๋อ จ้ะ
ต้นขวามือนี่แหละแต่จำไม่ได้ต้นไหน
เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่มหกนะจ๊ะ นี่นะคะอันนี้เป็น ผีเสื้อมารอรับเราปากทางที่จะขึ้นมหกนี่ผีเสื้อตัวน้อยๆสวัสดี นะคะ ไปไปมหกกัน นี่เราก็
ระวัง
จะเดินต่อไปที่มหกกันแล้วเราจะสำเร็จ การศึกษาระดับมัธยม ปลาย เพื่อที่จะซ้อมขา ไปหาเขา ในระดับ ปริญญา ตรี นี่ อันนี้ก็เป็นทางชันสุดท้าย ก่อนที่จะขึ้นมหก เนี่ยนะ เราก็จะค่อยๆไป ถึงแม้ ดำกำลังจะแซงเรา จุซี่ก็ น่าจะขึ้นไปรอข้างบนแล้ว เรากำลัง จะขึ้น ถึงมหก ของเราแล้ว อู้ เห็นธงชาติแล้ว โอ้ และแล้ว เราก็ขึ้น มาถึงมหก โอ้โห ในวันที่ ร้อนแรงมาก อาจจะไม่สามารถ ไปนั่งตรงเก้าอี้แดงได้ เย้ เนี่ยนะคะ นี่ก็ ขึ้นมาถึง เก้าอี้แดงแล้ว อู้